เขาเก็บกู้เข้ามาหมดแล้วอะครับ
วันท่านมาดูก็เย็นแล้วนะครับมืดท่านก็กลับไปแล้ววันนี้ท่านคงจะต้องมาระดมกันอีกทีว่าประชุมกันอีกทีว่าส่วน ภาคราชการส่วนไหนที่มันเกี่ยวข้องบ้างท่านก็จะนำลงมา ได้สั่งการให้หน่วยงานที่ เกี่ยวข้องเนี่ย เดี๋ยวนี้ลงมาดูแลหรือว่าขั้นตอนในการดำเนินการจะต้องทำเป็นอย่างไรบ้าง นะพยายามสร้างความปลอดภัยให้แล้ว
รู้ไม่ตื่นมาเช้า
ก็ยังอยากรู้อยากเห็นอยู่ที่เราหล่ออยู่นี่เป็นบางส่วนของเศียรเท่านั้นเอง นะครับ เราเพิ่งหล่อไป3ส่วน เศียรนี่เรามีกี่ส่วน5ส่วน
ประมาณ5ส่วน
5ส่วนเนี่ยเราส่วนหล่อไป3ส่วน
ว่าเขาบอกว่าตรงนี้รอผู้ว่ากำลังประชุมพอผู้ว่าประชุมเสร็จแล้วเดี๋ยว ทางเราก็จะจัดชุด เพื่อลงไปสำรวจก่อนว่าจะทำยังไงก็จะเอาขึ้นดินมันสไลด์แล้วรถที่จอดก็คือลงมีรถตู้รับนักเรียนคันหนึ่งแล้วก็มอเตอร์ไซค์ แล้วก็เปลี่ยนเดี๋ยวประชุมเสร็จแล้วก็จะมาที่นี่พอมาที่นี่เสร็จแล้วก็ ทางเราก็มาบอกกับทางเราก็จะได้จัดชุด ลงไปสำรวจก่อนว่าจะทำยังไงก็ต้องใช้รถเครน เพื่อมายกอ่ะ เพราะไม่สามารถรถเล็กยกไม่ได้ แต่เราก็ไม่รู้อีกว่ารถตู้ที่สไลด์ลงไป ไม่รู้ว่าดินมันลงไปทับรถตู้ทีหรือเปล่าเพราะดินมันสไลด์ลงไปเยอะนะครับ เราไม่รู้ตรงนี้
ครับ
แล้วมันไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรธรรมดาก็กลับ
ผิวใต้ผิวบนมันแน่นไม่เหมือนกัน
ไม่รู้นี่ตรงนี้ มันคงไม่ลึกหรอกตรงนี้
อยู่มาหลายชั่วอายุคนแล้วไง นี่รุ่นที่3ที่4แล้ว
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์
อะไรนะ จับได้ไหม ตอนบ่ายน้ำมันแห้งลงเยอะด้วย ผมอ่ะตอนนี้ผม60นะ ผมเนี่ย60แต่รุ่นของ แม่ของอาเนี่ยเขาก็อยู่ตรงเนี้ยตาสิงโตอ่ะเขาก็อยู่ตรงเนี้ยแต่ว่ามันก็มีการปรับปรุงกันนะคือแต่ก่อนนี้มันก็ไม่พังเขื่อนนี้ก็เพิ่งสร้างมาเมื่อประมาณ10 กว่าปีนี่เองแต่ก่อนนี้ก็ใช้หินทิ้งกันไว้มันก็ไม่พังแต่ช่วงนี้น้ำมันลดเยอะไง น้ำมันลดเยอะ
ต้องทำต่อนะเดี๋ยวค่อยทำไปเรื่อย
ๆตรงนี้ไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวเทศบาลเขาคงแก้ปัญหาให้มันกันตรงนี้ไปก่อน
ที่ต้นต้องแก้กับไก่ปัญหาไปก่อน
ก็เดี๋ยวเข้าไปติดทางอะไร
ขยับไปก่อน
ขยับไปเลยก่อนก็ไปแค่นั้นแหละมันก็ไม่ไปอีกแล้วคือมัน ไปสุดขีดแล้ว
บ้านหลังนี้
โอ้ยผวาต้องขนของนั่นแหละ
จากมาทางร้านเลย